ซอยละลายทรัพย์นี้คือสีลมซอยห้านะคะ อยู่ข้างๆกับธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่นะคะ ด้านหน้าคือถนนคอนแวนต์นะคะ ถนนคอนแวนต์สามารถทะลุไป เอ่อสาทรได้นะคะ สาทสาทรค่ะ ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่อยู่ตรงนี้ค่ะ สีลมซอยสาม ระหว่างซอยสามกับซอยห้า ส่วนมากที่เห็นตอนนี้ก็จะเป็นพวกแฟชั่นนะคะ รองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋านะคะ แล้วก็ของกินประปราย เพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายสองโมงนะคะ เริ่มเก็บกันจนหมดแล้ว เลยไม่ได้เห็นความคึกคักอะไรนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นตลาดของเสื้อผ้านะคะ รองเท้ากระเป๋าของสุภาพสตรีนะคะ ปาร์คสีลมนะคะ ด้านในนี้ก็เป็นศูนย์การค้านะคะ อ๋อ วันนี้ที่ปาร์คมี จัดบูธนะคะ ของเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีนะคะ นมสดอะไรก็มี ปาร์คสีลม มีพริตตี้ด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าซอยละลายทรัพย์ปิดหรือยังนะคะ ซอยละลายทรัพย์นี้คือสีลมซอยห้านะคะ อยู่ข้างๆกับธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่นะคะ ด้านหน้าคือถนนคอนแวนต์นะคะ ถนนคอนแวนต์สามารถทะลุไป เอ่อสาทรได้นะคะ สาทสาทรค่ะ ฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลย ร่มไม่ได้เอามา ถ้าเอาร่มมาก็จะเป็นภาระอีกนะคะ ไหนจะกางร่มด้วย แล้วก็ถ่ายคลิปด้วย ตึกนี้คือ ซี พี นะคะ ซี พี ซี พี Tower นะคะ เครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะ ด้านในก็เป็นทรู เป็นเซเว่นนะคะ ด้านล่างก็เป็นศูนย์การค้าขนาดย่อมนะคะ เดินมาถึงสีลมซอยสามนะคะ เดินอีกนิดเดียวก็ถึงธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นซอยละลายทรัพย์ค่ะ จะไปดูว่าซอยละลายทรัพย์นี่ตอนนี้มี เขาเก็บของหรือยัง เพราะปกติแล้วซอยละลายทรัพย์นี่คือแหล่งช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้าเครื่องประดับนะคะ ของ คนทำงานนะคะ ซึ่งซอยละลายทรัพย์เนี่ยจะเปิดทำการ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์จะหยุดนะคะ เขาใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับออฟฟิศค่ะ แถวนี้เป็นย่านออฟฟิศนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกพิพัฒน์นะคะ ตรงสีลมซอยสามเรียกว่าแยกพิพัฒน์ นี่คือแบงก์กรุงเทพสำนักงานใหญ่นะคะ ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่อยู่ตรงนี้ค่ะ สีลมซอยสาม ระหว่างซอยสามกับซอยห้า ยืนอยู่แยกซอยละลายทรัพย์นะคะ ตรงนี้คือสีลมซอยห้า แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เห็นไหม ร้านค้ากำลังเก็บ และแทบจะไม่เจออะไรแล้ว เก็บหมดละ ไม่เหลืออะไร ส่วนมากที่เห็นตอนนี้ก็จะเป็นพวกแฟชั่นนะคะ รองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋านะคะ แล้วก็ของกินประปราย เพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายสองโมงนะคะ เริ่มเก็บกันจนหมดแล้ว เลยไม่ได้เห็นความคึกคักอะไรนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นตลาดของเสื้อผ้านะคะ รองเท้ากระเป๋าของสุภาพสตรีนะคะ แล้วก็เป็นร้านของกินร้านผลไม้นะคะ เดี๋ยวดูซอยนี้มีอะไร เสื้อผ้า ด้านนี้เป็นศูนย์อาหารนะคะ ตอนมาเราเข้าสีลมซอยห้านะคะ ตอนกลับเราจะกลับทางสีลมซอยสามนะคะ มัน มันไปกันได้นะคะ ด้านหลังมันทะลุถึงกันเดี๋ยวทะลุซอยสามนะคะ เป็นด้านข้างของธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ซอยสามนะคะ ข้างๆกันค่ะ เห็นถนนสีลมแล้วนะคะ ตรงหน้าเราคือถนนสีลม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะคะ ไปทางสีลมพาร์คเช่นเดิมนะคะ ไปหาอะไรกินก่อนที่จะนั่งรถประจำทาง สายปอเจ็ดสิบหกนะคะ เพื่อที่จะต่อรถที่บางปะแก้ว แต่สายยี่สิบ สายยี่สิบนะคะ กลับบ้านค่ะ นี่เป็นโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะคะ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยรู้สึกว่าจะทำอะไรก็ไม่ทราบนะคะ โรงพยาบาลคริสเตียนอยู่ตรงข้ามกับห้างยูไนเต็ดเซ็นเตอร์นะคะ นี่ค่ะห้างยูไนเต็ดเซ็นเตอร์ วันนี้วัน วันที่ทุกคนมีความหวัง ว่าจะรวยนะคะวันที่สิบหก ชุ่มฉ่ำมากเลยฝนตก ไม่ได้ใส่ผ้าใบมานะคะรองเท้าก็จะลื่นๆนิดนึง เดี๋ยวเราก็ต้องเดินกลับผ่านสีลมปาร์คนะคะไปที่ศาลาแดงเช่นเดิมนะคะเพราะเราจะต้องขึ้นรถสายเจ็ดสิบหกกลับบ้านนะคะ พระสยามเทวาธิราชนะคะอยู่บริเวณสีลมปาร์คนะคะ ตึกนี้สูงมากๆเลย มีก๋วยเตี๋ยวหลอด ทรงเครื่องมีปอเปี๊ยะสดมีเกี๊ยวปู เกี๊ยวปูชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ สนใจไหมเอ่ย สแกนจ่ายได้ใช่ไหมคะ ตักปู แล้วปูใส่ให้ด้วย ตรงนี้คือสีลมคอมเพล็กซ์นะคะป้ายรถเมล์ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
ช่วงหลบฝนรอรถเมล์เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในห้างนะคะ เห็นว่ามีของขายของกินเยอะแยะนะคะ ตามมาค่ะ
ในสีลมคอมเพล็กซ์ มีอาหาร มีอาหารขายเหมือนกันนะคะในสีลมคอมเพล็กซ์ค่ะ ขนมจีบ ห้าลูกหกสิบ เอาไหมเอาไหมเขียวหวานปลากายก็มีเอาไหมเขียวหวานไก่ก็มีลูกชิ้น เอาอะไรล่ะจ๊ะ ลุยสวนไส้รวมเมี่ยงปลาทู มีกับข้าวด้วย ขนมจีบ ติ่มซำ ตะโก้ นี่โรตี โรตี โรตีชาชัก พิซซ่าก็มี ชิ้นละสามสิบเก้าบาท
เอาหนึ่ง เอาอันนี้อันนี้อันนี้สามชิ้น
ชิ้นละสามสิบเก้าบาท
ค่ะ
สามชิ้นร้อยเก้าบาท พิซซ่าน่ากินนะ เอาไหม
มีครับผม
กล่องเท่าไหร่คะ
หกสิบบาท
หก กล่องละหกสิบ
ใช่
ห้าแถมหนึ่ง กินไม่ไหวแล้วมั้ง ห้าแถมหนึ่ง อันนี้โรตีกรอบ
อันนี้ไม่โรตีอัลมอนด์ครับผม
โรตีอัลมอนด์
ใช่ครับ
เอาไม่โรยน้ำตาลกล่องหนึ่ง
ได้ครับผม
หกละสิบ กล่องละหกสิบหมดเลยเหรอ
ใช่ครับผมราคาเท่ากันหมดเลย
อะไรคะ
ได้ครับผม
โอเค
อ๋อยี่สิบบาท
ครับผม ด้านนู้นที่รถติดๆนะคะ ก็คือถนนสีลมที่จะมุ่งตรงไปธนา เอ่อ โรงพยาบาลจุฬานะคะ ไปตรงนี้คือโรงพยาบาลจุฬานะคะ มีเป็นถนนพระรามสี่ ตัดกับถนนสีลม แล้วก็ถนนราชดำรินะคะ